ลุย นะครับผม เอาหน่อยโอ้ย <laughs> แห้วไปแล้วหนึ่งรอบ โอ้ยแห้วไปแล้วสองเอาแล้วนะครับเอาแล้วโกหมาครับ195 บาทเฮ้ยได้ทุนคืนแล้วว่ะเฮ้ยวายสวยเลยนะฮะวายสวยเลยดอกนี้โอ้โหป่า169 บาท ยังไงครับผม free spin โอ้โหเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ1,082 บาทนะครับน้องจอน
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกมนี้เลยนะครับ Ways of the Qilin นะครับเกมวิถีแห่งกิเลนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยละกันนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมงบเข้ามาแค่300 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับบอกได้เลยว่านะครับผมวันนี้ทุน300เกมกิเลนทองของเรานะฮะนะเป็นเกมที่เรียกได้ว่า bet 50เกมนี้คือปังมากๆนะครับเพื่อนๆนะปังแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันละกันนะครับมาใส่ไปเลย bet 50 บาทนะฮะเดี๋ยวลุยในทุน300 บาทนี่แหละโอกาสได้โอกาสเสียมันมีเท่ากันนะครับนะได้ก็ให้มันได้ไปเลยเสียก็ให้มันเสียไปเลยนะครับเพื่อนๆเราต้องกล้าได้กล้าเสียนะครับเพื่อนๆนะครับผมถ้าเราไม่กล้าได้กล้าเสียนะครับบอกได้เลยว่าของแบบนี้ยังไงก็ไม่มีวันได้แน่นอนนะครับนะถ้าไม่กล้าเล่นนะครับก็ดูไปก่อนได้นะครับศึกษาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมนะใครที่แบบว่าพร้อมแล้วมีทุนแล้วอยากเล่นอะไรเงี้ยนะครับก็ add ไลน์เข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับนะบอกเลยว่าแอดมินน่ารักมากนะครับยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมมาลุย นะครับผม เอาหน่อยโอ้ย <laughs> แห้วไปแล้วหนึ่งรอบ โอ้ยแห้วไปแล้วสองเอาแล้วนะครับเอาแล้วโก หมาครับ195 บาทเฮ้ยได้ทุนคืนแล้วว่ะเฮ้ยวายสวยเลยนะฮะวายสวยเลยดอกนี้โอ้โห ป่า169 บาท ยังไงครับผม free spin โอ้โหเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ1,082 บาทนะครับนั่นนอนเอาตอนนี้นะครับเข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆบอกแล้วนะครับว่า bet 50เกมนี้คือปังนะฮะผมได้มาจาก FC ผมนะผมตอนนั้นผมไลฟ์สดนะครับใน YouTube นะครับช่วงที่ผมไลฟ์สดอยู่นะครับผมนะแล้ว FC บอกว่า bet 50เกมกิเลนมันเหมือนจะเป็น bug เลยนะครับเล่นทีไรแตกทุกทีนะครับผมก็เลยใช้เทคนิคนี้มาตลอดเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ไปลองกันได้นะครับผมบอกเลยว่าผมนี่ นะไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆนะก็เล่นได้ก็ได้แหละเสียก็เห็นอยู่นะครับเพื่อนๆมา472 บาทไป 1,537 บาทนะครับยังเหลืออีกตั้ง10รอบครับทุกคนนะเหลืออีกตั้ง9รอบครับทุกคนเรียกได้ว่าโหดจัดเลยนะครับนอนๆมาเลยครับ เอาหน่อยนะพวกเอาหน่อยนะพวกมาดิครับมาดิครับ27 บาทไปนะฮะ เอาหน่อย207 บาทไปนะครับเพื่อนๆมาลุยกัน ลุยต่อครับ65 บาทไปนะครับผม โอ้โหนะครับเข้าน้อยมากเลยอ่ะนะฮะ อุ้ย มาครับ 1,350 A เข้าไหม โอ้โหบวก free spin เพิ่มไปนะครับผม 1,350 ครับบวก free spin เพิ่มมาอีก1รอบนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้คูณ17แล้วนะครับเรียกได้ว่าคูณเยอะมากนะครับตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ถึงจะไม่ได้เข้าเยอะนะครับตอนนี้ทุน300ผมมีกำไรกันแล้วนะฮะถามว่าเลิกได้ไหมโอ้ยเลิกได้เลยนะครับผมอย่าเล่นต่อเลยดีกว่านะครับนั้นนอน เอ้ยมา โอ้ยนั่นแหละสวยๆครับ 5,460 บาท โอ้โห ดื้อจัดๆนะครับนอนๆนะ 6,770 บาทนะครับเป็นเพี้ยน เอาดินะครับเหลือ5รอบคูณ23นะครับกับเบ็ด50 บาทค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับ นะสล็อตนะครับจะแจกแบบว่า10เท่าของเงินทุนนะครับเพื่อนๆนะก็ดูเอาละกันนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับไม่ยินรอผมปวดขานะครับนะ ไม่เกี่ยวนะครับผมเล่นต่อไป ไป เอาหน่อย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  โอเคนะครับนะก็จบ11 free spin นะครับไปที่ 1,620 บาทนะครับเพื่อนๆโอ้โหโคตรดีนะครับของเขาดีจริงนะครับเพื่อนๆนะเทคนิคนี้นะครับผมการเล่นทุน คือแบบว่าการเล่น bet 50ในเกมเกเรนนี้นะครับผมไม่ได้มาแบบคิดค้นเองนะครับก็มีเพื่อนๆ FC นะครับผมที่เคยดูไลฟ์สดผมนะครับตอนนั้นเขาบอกว่าลองเล่นกิเลนทุน50 บาทนะครับลองดูนะฮะเล่นยังไงก็เข้าเล่นยังไงก็แตกนะครับยังไงก็ได้ free spin นะครับผมก็เลยลองมาทุกทีนะครับมันก็ได้ผลทุกๆรอบนะครับเพื่อนๆนะใครที่สนใจนะครับอยากจะลองเล่นตามดูนะครับไม่ได้เสียหายนะฮะแต่ว่าก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยนะครับผมมันต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะครับโอกาสที่จะได้กับเสียมันก็ 50-50 เนาะนะครับเราก็ไม่สามารถรู้อนาคตได้เลยนะครับเพื่อนๆนะใครที่สนใจอยากเล่นลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมว่าผมขอตัวเลยดีกว่านะครับกำไรตอนนี้นะครับ 11,000 กว่าบาทแล้วนะครับเรียกได้ว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะผมหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมนะซีซีเดย์นะครับอย่าลืมไปแล้วนะครับผมนะจะเปย
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.